ครับสวัสดีครับ จากห่างหายไปหลายวัน วันนี้เราก็มาดูการเลี้ยงผึ้งในสวนปาล์มนะครับ นี่รังนี้ครับ ผมเลี้ยงไว้หลายวันแล้ว วางทิ้งเอาไว้หลายวันแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ เพิ่งจะเข้ามา มันเคยอยู่ครั้งหนึ่งเสร็จแล้วตอนนี้มันก็มาอีก กลับมาอยู่อีก เห็นไหมครับ นะครับเลี้ยงผึ้งในสวนปาล์มนะครับ มีอยู่ด้วยกันก็ประมาณเก้ารังสิบรังนะผมวางเอาไว้ ลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็โอเคอยู่ อาจจะช้าไปนิดนึง แต่ก็ โอเคครับ เนี่ยครับเนี่ยมาเจอพอดีไม่ได้มาดูหลายวันเนี่ยปลวกขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวต้องหาอะไรมาน้ำมงน้ำมันเอามาราดไว้สักหน่อยเนี่ยดูที่ขอบฐานเห็นไหมครับ มันมันปลวกมันเริ่มขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวต้องหาน้ำมันมาทาหรือยาฆ่าปลวกเนี่ยตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็รังผมก็ดูไม่ได้ด้วยอันเนี้ยผมไม่ได้ทำแบบเปิดเอาไว้ทำแบบปิด มันดูไม่ได้ แต่ก็นะดูเงาเงาเอาก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้เงาดูเอาลองเปิดไฟดู โอเคนี่ครับนี่ครับมาแล้วอ่ะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูรังโน้นต่อรังนี้มาครับผม